เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ เป็น Toyota ไฮทอร์ค นะครับ เครื่องเกียร์ดีเล่มครบภาษีไม่ขาดรถขับได้ปกติเลย แอร์เย็นๆครับเพลงมีฟังเดินทางไกลได้สบายช่วงล่างก็ยังดีนะครับเลี้ยวสุดไม่ดัง กับราคาแค่ 29,999 บาทเท่านั้นนะครับราคาถูกๆขี่ใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน กระจกไฟฟ้านะครับใช้น้ำมันล้วนๆห้องโดยสารสะอาดครับเบาะผ้าเดิมโรงงานไม่ขาด พิกัดดูรถอยู่สมุทรสาครนะครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ